เปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็หลังจากที่จบประเด็นในเรื่องของกนง.ไปก็คือประกาศปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเราเมื่อวานนี้ปิดร่วงลงไปค่อนข้างแรงในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ ก็ลบไป สิบสามจุดเก้าแปด จุด ส่วน ยู เอส ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสาม เนี่ยก็ปรับร่วงลงไปกว่า สิบเก้าจุดหกศูนย์ จุด ในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลับมา วิตกกังวลกันอีกครั้งในเรื่องของเฟดว่าจะถอนมาตรการ คิว อี ออกไปหรือเปล่าในเร็วๆนี้ ขณะที่การปรับลดคาดการณ์ตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกจาก โอ อี ซี ดี เอง แล้วก็ในส่วนของการหั่นตัวเลข จี ดี พี ของ จีนลงจาก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงกดดันเพิ่มเติมต่อการ เคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในต่างประเทศ แล้วก็ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลก ก็มองแล้วก็ยังคงอยู่ภายใต้บรรยากาศการลงทุนที่ค่อนข้างเป็นลบในวันนี้ หลังจากที่เห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมา ซื้อสุทธิใน ตลาด ตัวอนุพันธ์ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สัญญา แต่ว่าก็ยังคง เห็นแรงขายออกมาในฝั่งของหุ้นอีก สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท รวมถึงในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวานเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ขายออกมาค่อนข้างมากกว่า แปดจุดหก พันล้านบาท ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่า วันนี้ก็ยังดูขาดปัจจัยบวกที่จะเข้ามาหนุนให้มีการดีดกลับได้แรงๆ ถ้ามีจังหวะที่ rebound ก็มองคงยากที่จะกลับขึ้นไปเหนือระดับประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า จุดสำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสาม แล้วก็มองในเรื่องของทิศทางการเคลื่อนไหวยังค่อนข้างจะ เปราะบางต่อ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการรายงานออกมาทั้งจากฝั่งสหรัฐแล้วก็ในส่วนของยูโรโซน โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลข จี ดี พี แล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐในคืนนี้ มีคาดการณ์ว่าในส่วนของ การ รายงานตัวเลข จี ดี พี น่าจะออกมาอยู่ที่ระดับประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน อมองจะทรงตัวที่ระดับประมาณ สามพันสี่หมื่น ราย สำหรับในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งสาม เนี่ยมองว่ายังมีโอกาสที่จะไหลลงหลุด หนึ่งพันห้าสิบ จุดไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสี่สิบ จุดได้ต่อไป แนะนำสถานะ ทำกำไรในวันนี้เน้นให้เข้าไปเปิด short โดย ปิดตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งพันหกสิบห้า จุดได้อีกครั้ง มองเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่สิบ จุด สำหรับในส่วนของ ตัว Gold Future เนี่ยดูแล้วอาจจะค่อนข้าง สวนทางกับทิศทางของราคาสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้น โดยราคาทองคำขยับขึ้นเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญมากขึ้น หลังจากที่ตัวเลข ในส่วนของ การปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของจีน แล้วก็ในส่วนของการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี โลกลง ทำให้ในส่วนของนักลงทุนมีการกลับเข้าซื้อในส่วนของทองคำมากขึ้น แล้วก็ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเริ่มอ่อนค่าลง ประกอบกับในส่วนของค่าเงินบาทที่ยังคงอ่อนค่าลงต่อเนื่อง โดยเช้านี้อยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ในส่วนของตัว จี เอฟ เอ็ม หนึ่งสาม เนี่ยมีโอกาสที่จะ ทะลุระดับ สองหมื่น บาทขึ้นไปได้ ดังนั้นแนะนำให้ปิดสถานะ short ไปก่อนถ้ายืนเหนือบริเวณดังกล่าว แต่สำหรับการเปิด long เนี่ยคง มองว่าให้รอดูที่ระดับประมาณ สองหมื่นสองร้อย บาท ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็ค่อยเปิด long ตามไป ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะเห็นการย่อตัวลง แต่ว่ามองจะชะลอแถว สามพันแปดสิบ บาท หลังจากที่ในส่วนของการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของจีน แล้วก็ในส่วนของ ตัวเลขสต็อกน้ำมันสหรัฐเองที่คาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงก็ยังดูเป็นปัจจัยที่ทำให้ ราคาน้ำมันเนี่ยมีการ พักตัวลงมาแต่ว่าอาจจะยังไม่หลุดระดับประมาณ หนึ่งร้อยสอง เหรียญ แนะนำสถานะรองให้ถือต่อโดยปรับจุดตัดขาดทุนลงมาต่ำกว่าระดับ สามพันแปดสิบ บาท ส่วนสถานะใหม่ถ้าไม่หลุดบริเวณดังกล่าวก็สามารถเข้าเปิดลองเพื่อดักการดีดกลับได้อีกครั้ง มองแนวต้านที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ส่วน ยู เอส ดี Future มองวันนี้แนวโน้มก็ยังลุ้นจะให้ผ่านระดับ สามสิบจุดสามศูนย์ บาทขึ้นไปต่อ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยขึ้นไปทดสอบระหว่างวันในส่วนของ ยู เอส ดี เอ็ม หนึ่งสาม รับในเรื่องของกนง.ที่ลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาในฝั่งของหุ้น รวมถึงในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวานนี้ ก็มองว่าแนวโน้มในส่วนของค่าเงินบาทยังน่าจะอิงในทางอ่อนค่า แนะนำสถานะรองให้ถือต่อส่วนสถานะใหม่เน้นเข้าเปิดลองได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ สามสิบจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ